เบิ่งแหน่พี่น้องเห็ดปวกเด้อจ้ะ งามขนาดจ้ะพี่น้อง ป๊าด ขาใหญ่ๆขาสูงๆเลยจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ แหน่พี่น้องหมู่นี่จ้ะ
อืม โอ้ ย
งามขนาดจ้ะ
เอาไปทีเนาะเอาไปทีก่อน
เก็บมาเลยจ้า
เอาไปทีก่อน อุ้ย
ขาเห็ดอู้
ขาเห็ด
ตาสะอ่อนขนาดจ้าพี่น้องจ้า
พออีกเนาะ
อันนี้หมู่ที่สองจ้า ที่นี่ก็มีจ้ะ เป็นสายเลยจ้ะ ในนี้สิเป็น จุ่มบ่ยาวจ้ะพี่น้องแต่ว่าเป็นจุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะอยู่ใกล้ๆกัน งามขนาดจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้สาวออนก็ได้มาเลาะป่าจ้ะ มาเลาะตามหาเห็ดปวกจ้ะ มื้อนี้ก็มาทางป่าบ้านหนองมิก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็ไปลุ้นไปชมนะสะออนเบิ่งนะจ้าว่าสิมานเห็ดปวกบ่จ้า ไปกันเลยจ้า กลับมาพอเลยจ้า หมู่แหลกแหกมานจ้ะ เห็ดปวกจ้ะ
อุ้ยดอกงามขนาด
ดอกงามคักจ้ะ รอบแรกของปีจ้ะ รอบแรกของปีหกหก กำลังได้เก็บเห็ดปวกน้ำหมู่เขาจ้ะ ดอกงามงามจ้ะ ปาด
อืม
งามขนาดจ้ะ ออกข้างทางเลยจ้ะ ย่างมาน้ำทางก็แม่นแนมบ่เห็นจ้ะพี่น้อง ยังจุ่มๆอยู่เด้อจ้ะ
อุ้ยงามขนาดเลย
กำลังได้งัดน้ำเข้าเจ้าพี่น้องเอ้ย มื้อใดก็เห็นตั้งแต่เขาเก็บ มื้อนี้ได้เก็บเองเลยจ้ะ <laughs> ได้ไม้สาดน้ำเพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง
งัดงัดเองแล้วงัดเองแล้ว งัดเองแล้ว อีดอกหนึงนี่ดอกหนึง
อ้าวนี่จุ่มสองจุ่ม สองสามสี่จุ่มพี่น้อง เด้อพี่น้องสะออนสิ เอางาใหม่ออก แน่จ้ะ
อุ้ย
จุ่มนี่จ้ะ
งามขนาด
จุ่มใหญ่ขนาดจ้ะ เปิด
พูนอุ้ย
ขา อีกพี่น้อง กำลังได้ผอน้ำเขาจ้ะปีนี้
อืม
งามขนาดจ้ะ
นี่
อ้าวที่แรกว่ามีจูม
เอ้าสอนอยู่นี่เด้อนี่
ว่ามีจูมเดียวได้สอง
นี่
งามงามจ้ะ
อุ้ย
ขาใหญ่ดีขนาดจ้ะ
งามขนาดเลยอ่อนซ้อน
มางัดจ้ะพี่น้องมางัดจูมอีกจ้า จูมเพชรปวก
อุ้ยงามขนาดเลย
ขาใหญ่ดีขนาดจ้ะ
ปุ่น
ขานี่ซ้ำนิ้วโป้มือเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
สามดอกนี่งามงามจ้ะจูมจ้ะ
อืม งัดคือกันละ
สามดอกจ้า เอ้า ขาเผินแมงกินจ้ะ
อืม ยังครึ่งหนึ่ง <laughs> ได้แน่แล้วเด้อ
มาแน่เลยจ้าพี่น้อง ไปลุ้นกันอีกจ้า มางัดอีกจ้าพี่น้อง
อุ้ย งามขนาด
ตรงนี้พี่น้อง
อืม
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเลยจ้ะ ปาด ขาเห็ด
โอ้ย
กะสิตื่นเต้นแน่จ้ะเพราะว่าสะออนกำลังได้งัดน้ำข้าเจ้าจ้ะ กำลังได้งัดน้ำหมู กำลังพอเฮ็ดปวกจ้ะปีนี้ ปาด
อืม
งามขนาดจ้า อุ้ยขาวจั๊วะเลยจ้ะพี่น้องขาเห็ด
พี่พี่เจ้าอันทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่
ปาด
อุ้ย มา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 
อุ้
เห็นบ่เห็นบ่
ย ดอกงามขนาดจ้ะ
อืม
ดอกใหญ่ดีขนาดจ้ะพี่น้อง
โอ้ย กำลังเพาะน้ำไทบ้านเพิ่นเด้อนี่ อ๋อ
หุ่นดอกหนึง หุ่นดอกหนึ่งคือสองดอกในหันนะ
สองสองสอง
งามขนาด เด้
เห็นบ่เห็นบ่
บ่ท่านเห็นอยู่จ้าเดี๋ยวเด้อ
เห็นบ่มันหกเว้ย
เนาะโอ้ยเห็นแล้วจ้าเห็นแล้วจ้าจิ้มแล้วจ้าโอ้ยผุนจุ่มหนึ่ง
อ้าวเห็นยัง อ่า อืม
เด้อพี่น้องบัดนี้
เห็นบ่เห็นบ่
ข้านเลยจ้า
ขาดเลย
<laughs>
ขาดเลยว่าตอนนี้
ปาด
อุ้ย
งามขนาดจ้าพี่น้อง
งามขนาด นี้
มางัดจ้าพี่น้อง
ได้งัดแล้วได้งัดแล้วจ้า
รอบแรกของปีหกหกจ้ากำลังได้งานเทศปวกจ้า
อืม
หมู่เขาได้เก็บสามรอบสี่รอบสะออนกำลังได้เก็บเป็นรอบแรกจ้า
อุ้ยจูงงามขนาดเลย
ออกก็ออกในข้างทางเลยจ้ะพี่น้อง ปาดขาเห็ด งามขนาดจ้ะ เว้าดังก็บ่ได้จ้าพี่น้อง พี่น้องเพิ่นหลายจ้า
อุ้ย งามงามงาม
งาม งามคักจ้ะ
มาทางพี่น้องอ้อนทางพี่
ไปลุ้นกันอีกจ้า หมู่เดียวกันจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ออกเป็นสายมาจ้ะ ขายาวดีขนาดจ้ะ มีมาเรื่อยๆจ้า โอ
อุ้้ยตัวนี้
ย อันนี้มีแต่จูมเลยจ้ะ
อืม
มีแต่จุ่มๆเลยจ้า
เห็ดปวกจิกเป็นเห็ดปวกจิกครับพี่น้อง
เห็ดปวกจิก
บ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวกน้ำแกง หลายๆบ้านเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกจิก
โอ้ย
อุ้ยคืองามแท้ อู้
ขา ส่ำนี้พอดีเลยพี่น้องพอดีแนมเห็นจ้ะ ถ้าเป็นกระสุนนี่สิแนมบ่ค่อยเห็นจ้ะ
อุ้ยนี่
งามเลยจ้า มีมาเรื่อยๆจ้า หม้องละ
อุ้ยขา
สองสามดอก
ขายาวขนาด
แต่ว่าขาเห็ดนี่งามคักจ้ะ แหมพี่น้องหมู่นี่จ้ะ
อืม อุ้ย
งามขนาดจ้ะ
เอาไปทีเนาะ เอาไปทีก่อน
เก็บมาเลยจ้า
อุ้ย
ขาเห็ดอู้
ขาเห็ด
ตาสะอ่อนขนาดจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดสองคนแต่ว่า เพื่อนรอบข้างนี่หลายจ้ะพี่น้อง
เว้าดังบ่ได้ค่ะเว้าดังบ่ได้
เว้าดังบ่ได้จ้า
เว้าดังบ่ได้จ้า
เห็นบ่
เห็น
อุ้ย
ปาด อืม
ขาเห็ดจ้ะพี่น้องตาสะอ่อนขนาดจ้ะ
<laughs> ขางามคัก สวดเลย
อุ้ยจุ่มนี่
อืม
แน่พี่น้อง อุ้ย
อืมขา
ขายาวขนาดจ้ะ
อืม
ป๊า
ป
ด
ด
งามขนาดจ้ะพี่น้อง ออกเป็นซ้ายมาเลยจ้ะ หมู่เดียวกันเลยจ้ะ
อุ
บุ
้
้
ยพระเอก
ย ดอกนี่คักแห้งพี่น้องงามคักจ้ะ มาแน่เลยเด้อจ้า สีเครื่องกระตาเลยจ้า โอ้ยเสียงรถมาแล้วพี่น้องวันนี้
อุ้ยแห่งอยู่ในการ
เสียงรถผู้ใดน้อเขามา เดี๋ยวเขามาทางนี้เด้อ เสียงรถกับเขามา
อุ้ยค่ะ
เฮ็ดกับพ่อพี่น้อง
ขางามขนาด อย่าเข้ามาเด้อคอยขี้ที่ว่าเด้อ
เคล็ดลับ
เออ
เคล็ดลับการเก็บเห็ดปวกพี่น้องสลัดดอกจุ่มนี่นี่
เคล็ดลับ ที่
โอ้หุ่นอยู่ไหน
เคล็ดลับ คอยขี้อย่าเข้ามาเด้อ
สองดอก อู้นั่นเดจูมหนึ่งเขาไปทางในนั่นก็มีเด้อ นั่นเดแนมไปเห็นอยู่หัวน้ำน้ำ
โอ้
นั่นละโอ
ตากล่องเพิ่น้
ย งามขนาดจ้ะพี่น้อง้
อุ ยขา
ตาสะอ่อนขนาดค่ะ
เออ ขาขาขา
อ้าว อันนี้อีกจ้า เก็บมาเลยจ้าเก็บดอกใหญ่มาเลย
อ้าว ยากันยุงเฮียค่ะ อุ้ย
นี่จุ่มหนึ่งสองจุ่ม นี่พี่น้องจุ่มนี่แห้งงามจ้ะ จุ่มอีดีรอเด้อพี่น้อง
จูมคักๆจูมคักๆจูมแน่ๆเลย
ปา
เปิด
ด ขาเห็ดพี่น้อง ตาสะอ่อนขนาดจ้า
อุ้ย ตอนนี้เพิ่นอยู่ทางหลังเกือบเหยียบเพิ่นบ่จักบ่เห็นเพิ่น
เกือบเหยียบพี่น้องแนมบ่เห็น ปาด
ทางงัดทางงัดแล้ว
ได้งัดแล้วพี่น้องว่าแต่สิบ่ได้งัดนะโม
โอ้ยพี่ฟังพี่ฟังพี่
ให้ปลูกแน่เด้อจ้ะ ปุ่นดอกหนึ่งอยู่ทางในในซื้อศอก นั่นดิ
ตะกล้องขับขับขับ อันนี้อันนี้กินแล้ว
งัดมาเลยจ้า โอ้ยพี่น้อง งามแฮงจ้ะ เห็นเข้าเจ้าเมื่อน้ำทางพี่น้อง เข้าเจ้าได้ กับบ่หลายจ้ะสะออนที่แหลกสะออนว่าสิบ่ขึ้นมาแล้วจ้ะ มาหอดบ่ผิดหวังจ้า ปาด จำนี่พอดีแนมเห็นจ้ะ ถ้าหน่อยกว่านี้สิแนมบ่ค่อยเห็นจ้ะ
ส่วนขาเพิ่นเนาะ โอ้
อุ้ย
ย
ขาใหญ่ขนาด
อืม
เปิด งามขนาดจ้ะ ขออีกแล้วจ้า หมู่เดียวกันจ้ะอุ้ยพุ่น พี่น้องสะออนแนมเห็นเลยจ้ะ อยู่หินจ้ะ
พูดภาษาอยู่เนาะ
สะออนสิเก็บเอาในนี่ก่อนจ้ะจังสิขึ้นไปพุ่น สะออนพอเลยจ้า แนมเห็นเลยจ้ะเก็บจุ่มนี่ก่อนจ้า
อุ้ยขา
เฮ็ดหมู่เดียวกันจ้ะ ออกเป็นซ้ายมา สิมีแสงในเด้อจ้ะแดดกำลังออกจ้ะ
ขาใหญ่ขายาว
อ้าวมาพี่อีกจ้ะพี่น้อง ดอกขาใหญ่ดีขนาดจ้ะ จุ่มที่สะออนแนมเห็นจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่จูมนี่อุ้ย งามขนาดจ้ะ จุ่มหนึ่ง
ซุ่มนี้อันนี้เพิ่นกินเบิด
นอน
เจ้าของเพิ่นกินเบิด
นอนกับหอยเดือกินจ้ะ
นี่ฮะนี่นี่
อีกจุ่มหนึ่งจ้า พอแต่จุ่มเลยจ้ะ อีกสามจุ่ม มือกองเขาบ่ได้จ้ะพี่น้องค่าน้ำ อีกสองดอกสามดอกจ้ะ อยู่นี่ สามสี่ดอกจ้ะพี่น้อง
ว้าว
กำลังเป็นกระสุนเลยจ้า
กำลังเป็นหัวกระสุนเลย ว้าว เฮ้ยเหลียวเห็นเนาะ
อุ้ยแนมบ่เห็นแล้ว
กันซ้ำนี้เนาะ
ย่างสองหลอบเด้อพี่น้องจังพออันนี้จ้ะ สามดอกจ้ะอยากบังใบใหม่แน่เด้อจ้ะ มาพออีกเลยจ้า อันนี้หมู่ที่สองจ้า ที่นี่ก็มีจ้ะ เป็นสายเลยจ้ะ ในนี้สิเป็น จุ่มบ่ยาวจ้ะพี่น้องแต่ว่าเป็นจุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะอยู่ใกล้ๆกัน งามขนาดจ้ะ มาเก็บกันจ้า มาเก็บเห็ดปวกน้ำกันเด้อจ้ะ รอบนี้พ่อหมู่ใหญ่จ้ะพี่น้อง
โอ้โหย หลายขนาดเลย ทั้งนุ่มๆอยู่ตัวนี้
ขาสั้นๆแต่ว่าขาอ้วนอ้วนจ้ะ ป๊าดดอกนี่ปุ้ย ขาพี่น้อง ขาเห็ด แต่สะอ่อนคักจ้ะ ก็สิเลือกเอาดอกงามๆจ้ะ เพราะว่าอยากมี แมงบ่งกินแน่จ้ะ หนอนกินแน่ หอยเดือ หอยทากกินจ้ะ
อืม
ป๊าด เต็มกำมือเลยจ้ะพี่น้อง
มีแต่ขาเพิ่น
ขาเพิ่นก็เอาไว้ติ หรือว่าจั่งใด
เอาไว้เฮ็ดเสือเนาะ
เอาไว้เฮ็ดเชื้อ เปิด ใต้ใบตองนั่นก็มี โอ้ย ขาเห็ดพี่น้อง ดึงเอาเลยก็ได้จ้ะ ดึงขึ้นง่ายอยู่จ้ะ เห็ดนี่ยังแบบ งะงะกำลังงะจ้ะพี่น้อง ว่าแต่สิบ่เพาะแล้วจ้ะมื้อนี้ ยังเพาะอยู่จ้า
อีกก็ โอ้ยเอาคนขานี่งามแฮง อุ้ย ขานี่แฮงงาม
เบิ่งแหน่พี่น้องดอกเห็ด
สุดทุ
เรียงกันเป็นแถวเลยจ้ะ อุ้ย ดอกซ้ำนี่ละพี่น้องพอดีแกงจ้ะ อีกจุ่มนี่จ้า สะออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สะออนด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามารับชมคลิปช่องเราป่ากับสาวออนจ้า กำลังได้จิ้มเห็ดปวกในรอบปีจ้ะ
งามขนาดนี้
เป็นแถวเลยจ้ะพี่น้อง ขาเห็ดจ้ะพี่น้องสูงสูงจ้ะ มือเก็บเพิ่นจิ้มรัวๆเลยจ้ะพี่น้อง กำลังได้ เก็บเห็ดปวกในรอบปีจ้ะ หมู่เขาได้เก็บสามเทื่อสี่เทื่อเลยจ้ะพี่น้องสะออนกำลังได้เก็บจ้ะ เต็มกระตาเลยจ้ะพี่น้อง
ยังบ่เบิดค่ะยังบ่เบิด
แต่ว่าเห็ดยังเก็บบ่ทันเบิดอยู่จ้ะ
ยังบ่เบิดค่ะยังบ่เบิด
โอ้ยดอกงามขนาด ดอกน้อยเพิ่นแต่ว่าก็ยังแข็งดีอยู่จ้ะ เต็มกระตาเลยจ้ะแต่ว่าก็ยังเก็บบ่ทันเบิดอยู่จ้ะ ยังอีกอยู่จ้า
ตามมาจ้ะ
ยังอีกอยู่หมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง
อืม ดอกบัวใหญ่ขึ้นหันเนาะ
แม่นดอกบ่ใหญ่แต่ว่างาม
บัวใหญ่ขึ้น แต่ว่างาม
งามดีอยู่
แต่ว่ายังยังหนุ่มอยู่ที่ ดอกไม้กำลังบาน
ถ้าแม่นมื้อมื้ออื่นนี่
กำลังบานมื้อเช้านี่
มื้อวานถ้าถ้าแม่นมามื้อวานนี่ก็สิแนมบ่เห็นเนาะ
อืม
เห็ดนี่
จูนเมื่อวานยังบ่เห็นดอก
เอารุ่นนี้ละพี่น้องจังแนมเห็นดี รุ่นกระสุน
รุ่น รุ่นภูเก็ตด้วยนี่
แนมบ่ค่อยเห็นจ้ะ
รุ่นนี้รุ่นภูเก็ตด้วยนี่ เฮ้ย กำลังได้เก็บพี่น้องเอ้ย กำลังเพาะ
เปลี่ยนใส่กระตาที่สองเลยจ้ะ
อืม
กระตาแหลกเต็มเลยจ้ะ อยู่นี่มีอยู่ดอกเดียวจ้ะพี่น้องแต่ว่าป๊าด
อุ้ย
ใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้อง
<laughs>
อยู่นี่มีอยู่สามดอกจ้ะ
แล้ว
ดอก ใหญ่ดอกงามคือกันจ้ะ
เฮ็ด
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ป๊าดดอกนี้แห้งคักจ้ะพี่น้อง ขาเห็ด ดอกเห็ด ตอนนี้ก็เที่ยงเลยจ้าสาวออนก็สิได้เดินทางกลับบ้านจ้า ก็มาเบิ่งผลงานหาเห็ดปวกของสาวออนในมื้อนี้จ้า ผลงานหาเห็ดปวกของสาวออนในมื้อนี้จ้าหมานเต็มกระตาเลยจ้า ได้เห็ดปวกอยู่สองหมู่จ้ามื้อนี้หมานมีแต่ดอกงามๆเลยจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า เข้าป่าหาเห็ดปวกจ้า นี่ก็เป็นคลิปของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า เข้าป่าหาเห็ดปวกกะหมานอยู่จ้า เก็บเห็ดปวกเป็นเทื่อแรกเด้อจ้ามื้อนี้ สาวออนเก็บเห็ดปวกเป็นเทื่อแรกของปีเลยจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออน ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวออนเด้อจ้า สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สาวออนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ